สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นของวันอังคารค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่ค่ะ พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแฮงเนาะ อันหญ้าอันนี้ไหมคะ มีผู้รู้จักบ่คะ หญ้า ต้นหญ้าเป็นต้นแบบนี้ค่ะ นี่ ดอกคือดอกกระเจี๊ยบ เวลามันใหญ่มากมันจะเป็นหนามๆ ค่ะ มันจะเป็นหนามๆ เยอะมาก ที่ของผู้อื่นก็คือจั่งบ่เป็นจั่งซี้ค่ะ คุณผู้ชม จักมาแต่ไส แฮ่งไถแฮ่งขึ้น จินตนาก็เลยนี่เลยค่ะ มาถอนแบบนี้ ถอนให้มันบางลง อย่างน้อยๆ มันก็ตาย ดีกว่าเฮามาตัดนะคะ ตัดมันก็บ่ตาย ก็ป่งอีกคือเก่า ค่ะ มื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม รวมเซียนลาวพัฒนามื้อนี้ก็หกท่านเหมือนเดิมค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าแนวทางลาวพัฒนาจากการคำนวณ มีเข้ามีหลุดค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าบ่กี่เซียนค่ะ คุณผู้ชม เข้าแค่ของแอดจินกะที่จำได้เนาะค่ะ มันลืมถือมานำค่ะ คุณผู้ชม อันเก่า อันเข้าเลขวิ่งค่ะ วิ่ง 9 วิ่ง 9 กับ 4 เข้า 9 กับ 4 เท่านั้นค่ะ ยายนางตำลาวเข้า เด่นเดินดีเข้า 1 ค่ะ เพราะว่าเด่นเดินดี 1 2 3 ของหนุ่มภูพานเข้าค่ะ สองตัว 9 กับ 4 ค่ะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ผ่านมากะ ของพ่อเซียนเพ็งกะเข้าอยู่ค่ะ เข้าวิ่ง เข้าตัววิ่งแล้วก็เข้าจับคู่ค่ะ 91 เด่นเดินดีงวดก่อนเข้าสอง งวดก่อนนั่นเข้าสามตัวเลยค่ะ มาด้วยกันหมดเลย แนวทางลาวพัฒนาของวันพุธนี้นะคะ ไม่รู้จะเข้าหรือจะหลุด ตามเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชม รวมเซียนในคลิปเดียวค่ะ ม้วนเดียวจบเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ทุกคนรอคอยแนวทางทางช่องค่ะ มีเอฟซีที่เหนียวแน่นนะคะ จินตนาลืมชื่อเพิ่นละ ที่เพิ่นรอคอยเบิ่งแนวทางนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้อยู่ คันพอสิบ่ลงแหน่มื้อใดท้อแล้วก็เมื่อย แล้วก็เวลามันบ่พอค่ะ แล่นหน้าแล่นหลังคนคนเดียว คันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ เวลาบ่พอกะ มันจวนแล้วก็บ่ทันได้ลงเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังรอติดตามอยู่ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คิดพ้อผู้นี้ค่ะ คุณผู้ชม ว่าเพิ่นติดตามตลอดก็เลย ช้าก็ลงเนาะค่ะ ถ้าจั่งใดก็โทรมาก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ โทรมาเลยนะคะ มาขอแนวทางเลยก็ได้ค่ะ บางทีลงช้าเนาะค่ะ จะได้เห็นก่อน ลงช่อง เพราะว่าบางมื้องานหลาย หลายอันหลายอย่างค่ะ แล่นหน้าแล่นหลัง บ้านเช่าก็ทันได้ได้ค่ะ คุณผู้ชม หม่องอยู่หม่องเซาบ่ทันได้มี ก็แล่นหาคือเก่าค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจค่ะ ต้นหญ้าอันนี้ไหมคะคุณผู้ชม หญ้าอันนี้ไหม หญ้าอันนึงนะ จักชื่อหญ้าหยังบุ หนาๆ คือใบหูเสือ หลายหลายค่ะ เป็นพืชอยู่นะ มันละบ่สะอาดตาค่ะ ไถแล้วไถอีกค่ะ จ้างไถ ทีละ 500 600 ทีละ 700 ค่ะ แล้วแต่เขาจะคิดเอา แต่ถ้ามันหน่อยๆแบบนี้ก็ เออ เอา อัน 600 ซะ จั่งซี้แหมค่ะ ไถกลบมันก็แฮ่งขึ้นเนาะพี่น้อง จินตนาก็บ่เคยเป็นคนไอ้นี่เฮ็ดไร่ เฮ็ดแต่นา เฮ็ดก็คือแค่ดำ หลกกล้า เกี่ยวข้าว หาบข้าวเท่านี้ค่ะ บ่เคยมาเรียนรู้เรื่องต่างๆเนาะค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดก็เลยว่านำ ก็เลยกลายเป็นแก้ปัญหาบ่จบ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ <laughs> จ่มให้ฟังแล้ว ผู้รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อค่ะ คุณผู้ชม ว่าเฮ็ดจั่งใด วิธีใดมันจั่งสิเบิดนี่ หญ้านี่ เนี่ยนะ ต้นใหญ่ๆสินะคะ ถ้ามันขึ้นมาส่ำนี้เอาบ่ไหวเด้อค่ะเนี่ย ต้นใหญ่คักแล้วนี่ เดี๋ยวจักหน่อยต้นสูงคักนี่ เนี่ยเริ่มเป็นหนามแล้วค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปดูแนวทางลาวพัฒนากันเลยค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งของวันพุธนี่ค่ะ ให้วิ่ง 1 แล้วก็ 0 วิ่ง 1 กับ 0 ค่ะ ชุดวินมี 5 6 9 1 แล้วก็ 0 ค่ะ 5 6 9 1 แล้วก็ 0 จับคู่สองตัว สองตัวสี่คู่ด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม บนล่าง ไปกลับด้วยค่ะ มี 05 15 16 06 ค่ะ แล้วก็เบิ้ล 11 นะคะ กันเบิ้ลด้วย 11 ค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ สามตัวมี 561 056 ค่ะ มีสองคู่ 056 056 แล้วก็ 065 05 ค่ะ แล้วก็ 561 นะคะ คุณผู้ชม สามตัว เอากลับไปกลับมาอยู่นี่แหละจินตนา ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งปังมากค่ะ 40 091 เข้าตรงๆ นะคะ สองตัวบนนะคะ เข้าบน งวดนี้ตามเลยค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งแคปหน้าจอค่ะ ของเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายวันที่ 21 พฤษภานี้ค่ะ ให้ 7 กับ 8 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ เลขติด 7 กับ 8 ก็มี 0 2 5 แล้วก็ 1 0 2 5 แล้วก็ 1 ค่ะ จับคู่ค่ะ สองตัวบนล่างไปกลับด้วยค่ะคุณผู้ชม มีแปดคู่ค่ะ จับคู่ให้แปดคู่ ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ มี 07 27 57 17 08 28 58 18 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 6 แต่ว่าชุดวินเข้าสามตัวเลยค่ะคุณผู้ชม 091 ค่ะ อยู่ในนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 40 ด้วยค่ะ 40 091 อยู่ในชุดตัวเลขติดค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ตัวเลขติดนะคะ อันนี้ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม อ่ะ ไปต่อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เซียนอ้ายนะคะ เซียนอุดรนะคะ ของเซียนอุดร เอ๊ะ ของเซียนอุดร จริงๆ ต้องไปอยู่คลิปนั้นนะคะคุณผู้ชม เอา ได้วางลงแล้วนะคะ ของเซียนอุดรนะคะ วิ่ง 8 กับ 2 ค่ะ วิ่ง 8 กับ 2 เลขติดมี 5601 ค่ะ 5601 แล้วก็จับคู่สองตัวบนล่าง จับคู่ให้สองตัวไปกลับบนล่างมีแปดคู่เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม มี 85 86 80 81 52 62 02 12 ค่ะ อันนี้ของเซียนอุดรของงวดวันพุธนะคะ อ่ะ ของงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 091 ตรงๆ เลยค่ะ แล้วก็ 40 อยู่ในชุดวินเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ไม่ผ่านค่ะคุณผู้ชม จับคู่ไม่ผ่าน เพิ่นเอา 16 มาแทน 18 มาแทนนะคะ เอางวดนี้ก็ขอให้เข้านะคะ ของเซียนอุดรเดินดีค่ะคุณผู้ชม FC ของเซียนอุดรกะฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ค่ะ ของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพาน หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาค่ะ เข้านะคะคุณผู้ชม เข้า 4 ค่ะ แต่จับคู่ไม่เข้าค่ะ เพิ่นจับ 61 กับ 96 95 ค่ะ จริงๆ แล้วก็เข้าหนึ่งตัวนะคะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม 5 1 6 0 5 1 6 แล้วก็ 0 มีสี่ตัวค่ะคุณผู้ชม ต้องมา 1 ถึง 2 ตัวนะคะ บางครั้งก็มาสาม สี่ตัวนี้เท่ากับเป็นเลขวิ่ง บางที่วิ่งมันก็จับกอดคอกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สี่ตัว สอง ว่าผิดค่ะ สองตัวสี่คู่ค่ะ สองตัวบนล่างไปกลับมีสี่คู่ค่ะคุณผู้ชม 52 62 81 71 ค่ะ อันนี้ของหนุ่มภูพานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาของแอดจินค่ะ เด่นเดินดีค่ะ มี 1 2 แล้วก็ 3 มา 1 ถึง 2 ตัว งวดที่ผ่านมาจินตนาบอกว่าให้เอา 9 นะคะ เลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งของแอดจินค่ะ เดินดีมาหลายงวดติดแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็เลยบอกว่าให้เอา 9 ไปจับใส่กับ 1 2 3 มาสั่นค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ กะเลยเข้าค่ะคุณผู้ชม 91 นะคะ มาตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม 2 ไม่มา 3 ไม่มา งวดนี้ 1 2 3 เหมือนเดิมค่ะ ผ่านไปค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีผ่านไป ของยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาวให้ 3 แล้วก็ 8 เป็นตัววิ่งค่ะ 3 แล้วก็ 8 เป็นตัววิ่ง จับคู่ค่ะ 36 37 38 67 68 78 ค่ะคุณผู้ชม หนักไปทาง 8 นะคะ เอา งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เข้าตัววิ่งนะคะ เข้าแต่ตัววิ่ง 9 ตัวเดียว งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อ ยายนางนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจเข้ามาเบิ่งแนวทาง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะ เอาขอบคุณค่ะคุณผู้ชม แอดจินค่ะ วันนี้ค่ะให้ 1 กับ 4 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ 1 และก็ 4 บนล่าง จับคู่ 12 14 15 42 43 แล้วก็ 45 สิมาหรือบ่มาค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งเนาะ งวดนี้จะเข้าตัวจับคู่ไหม กะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้า 9 เลขวิ่งบ่พลาดเด้อค่ะคุณผู้ชม ของแอดจินนะ บ่ค่อยพลาดค่ะ บ่แม่นว่าบ่พลาดเลย ไม่ค่อยพลาดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาสุดท้ายนี่ค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ นำแนวทางไปเสี่ยงนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่เด้อค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ ขอให้พรให้ทุกคนจงมีความสุข โชคดี สวัสดีค่ะ